สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ ที่นะคะ สวนหญ้าเนาะ สวนหญ้านะคะ แล้วก็มาตัดหญ้านะคะ ให้กับสองสาวนะคะ ก็เป็นสวนหญ้านะคะที่น้องขวัญนะคะ เก็บคะแนนสะสมนะคะได้ที่นะคะได้จากการไลฟ์สดนะคะผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็นะคะมาหาจัดซื้อแปลงหญ้าให้นะคะ กับน้องประกายแก้วและแม่ใบเฟิร์นนะคะ อันนี้แถวนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่พี่ขวัญตัดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาตัดฝั่งนี้ด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> น้องขวัญเดินนะคะ อ้อมสวนหอบเลยนะคะ วันนี้ ค่ะ นี่นะคะ น้องขวัญก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะที่ได้นะคะ เข้ามาสนับสนุนผลไม้นะคะ ให้กับสองสาวประกายแก้วใบเฟิร์นนะคะ ที่ได้แวะเข้ามาร่วมป้อนผลไม้นะคะ ให้กับสองสาวนะคะ ก็นำมานะคะจัดซื้อแปลงหญ้าให้กับน้องนะคะ พอได้ทานทุกๆวันเลยนะคะ ยังไงน้องขวัญก็ขอนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ ให้ได้มีนะคะ คะแนนซื้อแปลงหญ้านะคะ ยังไงก็นะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวช้างพังประกายแก้วกับแม่ใบเฟิร์นนะคะ ที่เป็นช้างตกงานนะคะ กลับมาจากพัทยาสองเชือกนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ได้1 เดือนแล้วเนาะ1 เดือนแล้วเนาะพี่ควานใช่ไหม
เดือนแล้ว
1 เดือนแล้วจ้า มาอยู่ได้ถึงเดือนแล้วนะคะ น้องควานก็นะคะ มาจัดซื้อแปลงหญ้าให้น้องเนาะเพราะว่าที่สุรินทร์ก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะคะ เรื่องหญ้านะคะ ต้องมีคะแนนนะคะ น้องขวัญก็จัดทำไลฟ์สดให้น้องนะคะ เก็บสะสมคะแนนมาเรื่อยๆนะคะ จนได้แปลงหญ้าให้น้องนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาเมตตาร่วมป้อนผลไม้ออนไลน์ให้กับน้องนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่ควานตัดหญ้านะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทางนี้นะคะก็ อะไร มาหาน้าเหรอ มาวะ ทางนี้นะคะก็เป็นอีกฝั่งนะคะที่พี่ควานเขาตัดไปนะคะ เพราะว่าเราก็ตัดว่าหลายวันแล้วนะคะ ที่น้องได้ทานทุกๆวันนะคะ ก็จากแปลงนี้นะคะ พี่ควาน
หญ้ามีแต่ล้มๆเลยนะครับตัดหญ้า
หญ้าสูงเนาะ หญ้าสูงแล้วก็ล้มนะคะ พอเจอลมแล้วก็ล้มนะคะ อยู่ใกล้กับสวนยูคานะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะ หญ้าล้มก็จะตัดยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นหญ้า ที่เขายืน ต้นสวยนะคะ ก็จะตัดง่ายหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้แต่เราได้มีหญ้านะคะ ก็ดีใจมากๆแล้วเนาะ นะคะ แปลงหญ้าสวยๆเลยนะคะ ของเราก็น่าจะเป็นเขตนู้นนะคะ เขตที่พี่ควานเขาตัดอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ มาฝั่งนี้นะคะ จนไปถึงลวดหนามนู้นนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีหลายเจ้านะคะ เราก็จะตัดให้นะคะสองสาววันละ1รถเข็นนะคะ วันนี้พี่ควานพามาตัดตอนแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ โอ้อากาศร้อนนะคะวันนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องขวัญก็นะคะ จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะน้องขวัญขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่นะคะเมตตาครอบครัวพังประกายแก้วนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามารับชมคลิปของเรานะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะให้กับช่องพังประกายแก้วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พี่ควานสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ